สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่สอง และเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องมาตราตัวสะกดแม่เกยค่ะ ซึ่งมาตราแม่เกยนี้เป็นมาตราตัวสะกดตรงมาตรานะคะเด็กๆ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูความหมายของมาตราตัวสะกดแม่เกยกันนะคะ มาตราแม่เกยคือคำที่มีพยัญชนะยอยักษ์อยู่ท้ายคำเสมอ ซึ่งยอยักษ์จะเป็นตัวสะกดของมาตรานี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ มาตราแม่เกยใช้ยอยักษ์สะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำมาตราแม่เกยกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆช่วยกันถ่ายภาพและช่วยกันถ่ายคำและสะกดคำพร้อมๆกับครูเลยนะคะ ภาพแรกค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ภาพนี้คือคำว่า ไฟฉายถูกต้องค่ะเด็กๆ เด็กๆสะกดคำพร้อมกับครูเลยนะคะ ฟอไอไฟ ฉออายอฉาย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ภาพที่สองนะคะ ภาพนี้ล่ะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมเอ่ย ภาพนี้คือคำว่าอะไรคะ ม้าลายเก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆสะกดคำพร้อมกับครูเลยนะคะ มออามา ไม้โทม้า ลออายอลาย ม้าลาย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ
เรามาดูตัวอย่างคำมาตราแม่เกยกันต่อนะคะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า กล้วย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรามาออกเสียงพร้อมกันสะกดพร้อมกันนะคะ กรออัวยอกวย ไม้โทกล้วย เรามาดูคำที่สองกันเลยค่ะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า ถ้วย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ถออัวยอถวย ไม้โทถ้วย เด็กๆคะ คำว่ากล้วยกับคำว่าถ้วยนะคะ เราจะใช้สระอัว แต่เป็นสระอัวลดรูป สระอัวลดรูปก็คือถ้ามีตัวสะกด เราจะใส่แค่วอแหวนตัวเดียวนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ คำว่ากล้วยกับคำว่าถ้วย ใช้สระอัวลดรูปนะคะ
และคำต่อมานะคะเด็กๆ คำนี้ล่ะคะ คำนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย คำนี้คือคำว่า ยาย ถูกต้องค่ะเด็กๆ เด็กๆสะกดพร้อมกันกับครูเลยนะคะ ยอ อายอ ยาย เก่งมากๆเลยค่ะ และคำนี้ล่ะคะ คำนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงแคชเชียร์ เขาทำอะไรเอ่ย เขาขายของ คำนี้ก็คือคำว่าขาย เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆสะกดพร้อมกันกับครูเลยนะคะ ขอ อายอ ขาย เก่งมากๆเลยค่ะ คำต่อมานะคะเด็กๆ คือภาพนี้ค่ะ เป็นขนมอะไรเอ่ย เป็นขนมปุยฝ้าย เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆรู้จักขนมปุยฝ้ายไหมคะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ปออุยอปุย ฝออายอฝาย ไม้โทฝ้าย เก่งมากๆเลยค่ะ คำต่อมานะคะ ภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ เป็นสัตว์อะไร สัตว์ตัวนี้น่ารักหูยาว คือ กระต่าย ถูกต้องค่ะเด็กๆ สะกดพร้อมกันนะคะ กรออะกะ ตออายอตาย ไม้เอกตาย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรายังมีต่ออีกนะคะ เด็กๆช่วยกันคิดนะคะ ภาพนี้ล่ะคะ คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า อ้อย เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาสะกดคำว่าอ้อยพร้อมกันนะคะ อ อย ออย ไม้โทอ้อย เก่งมากๆเลย คำต่อมาค่ะ ภาพนี้ล่ะคะ เป็นผลไม้อีกเหมือนกัน ภาพนี้คือคำว่า น้อยหน่า เก่งมากๆเลยค่ะ นออยอนอย ไม้โทน้อย หอนออาหนา ไม้เอกหนา เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรามาทำแบบฝึกกันนะคะ ว่าที่เราเรียนไปเมื่อกี้เด็กๆยังพอจะจำได้ใช่ไหมเอ่ย อ่านเรื่องแล้วนำคำที่สะกดด้วยมาตราแม่เกยไปเขียนในช่องว่างให้ถูกต้อง เด็กๆไม่ลืมใช่ไหมคะ มาตราแม่เกยก็คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด ในเรื่องนี้เราจะไม่นับคำซ้ำนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ สวนของคุณยาย ยายของฉันปลูกผลไม้ไว้หลายชนิด ในสวนหลังบ้าน เช่น กล้วย อ้อย ลำไย น้อยหน่า ฉันช่วยยายดูแลสวนอย่างดี เรามาดูกันนะคะ เอาตั้งแต่เนื้อเรื่องเลยนะคะ สวนของคุณยาย ในที่นี้มีคำมาตราแม่เกยคือคำว่า ยายในตัวอย่างเด็กๆเห็นไหมคะ ต่อมาเรามาดูเนื้อเรื่องบรรทัดแรกกันนะคะ ยายของฉันปลูกผลไม้ไว้หลายชนิด มีคำว่ายายแล้ว เรามาดูคำต่อมาสิคะ มีคำว่าอะไรอีกที่ใช้ยอยักษ์เป็นตัวสะกด มีคำว่า หลาย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อมาเรามาดูบรรทัดที่สองนะคะ ในสวนหลังบ้าน เช่น กล้วย อ้อย ลำไย มีคำว่าอะไรบ้างคะ เด็กๆช่วยกันตอบเสียงดังๆเลย มีคำว่า กล้วย ถูกต้องค่ะ แล้วมีคำอะไรอีกคะ ในบรรทัดนี้ มีคำว่า อ้อย เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ บรรทัดที่สาม น้อยหน่า ช่วยคุณยายดูแลสวนอย่างดี มีคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่า น้อยหน่า เก่งมากๆเลยค่ะ และมีคำว่าอะไรอีก มีคำว่า ช่วย เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆจะเห็นไหมคะว่าคำว่ายายซ้ำกัน ก็คือคุณครูจะไม่นำมานับนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าในเนื้อเรื่องนี้มีคำที่เป็นมาตราแม่เกยทั้งหมดกี่คำ ทั้งหมด หกคำ เด็กๆทำได้ทั้งหกคำเลยใช่ไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ให้นักเรียนเติมคำที่มีมาตราแม่เกยลงในรูปภาพให้ถูกต้องนะคะ คุณครูจะมีภาพมาให้นักเรียนทั้งหมด เก้า ภาพ แล้วก็จะมีคำมาให้นักเรียนทั้งหมด เก้า คำที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบน ให้นักเรียนนำคำที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนลงมาเติมให้ตรงกับภาพให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆ เด็กๆทำได้ใช่ไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านมาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ